เมื่อวานนี้ค่ะ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลย์ราชกุมารนะคะ เสด็จไปถวายสักการะเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกค่ะ ในการนี้ทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ทรงสนทนาธรรมและทรงสดับพระโอวาทที่เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชทรงรับพระราชทานถวายและเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชถวายสำรับหนังสือและของที่ระลึกนะคะ จากนั้นเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชทรงนำเสด็จไปทอดพระเนตรพระอาราม ถวายน้ำสงฆ์พระพุทธรูปจำลองพระพุทธอังคีรส ประธานพระอุโบสถ และทอดพระเนตรการตกแต่งพระอารามด้วยพระเจดีย์ทราย เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยก็จะมี ภาพนิ่งนะคะเป็นภาพนิ่งที่ผู้คนในโลกโซเชียลก็ได้มีการแชร์กัน
ครับ นี่ภาพนี้เนี่ยมันให้ความรู้สึกอบอุ่นมากนะคุณนิตยาเหมือน
ค่ะค่ะ
เหมือนกับเป็นภาพในภาพเนี่ยคือพระองค์ท่านเนี่ยนะครับทรง เหมือนกับให้ท่านสมเด็จพระสังฆราชเนี่ย
ค่ะ
เกาะแขน
อ่า
นะเหมือนกับ
ค่ะ
ผู้อาวุโสเนี่ยนะครับเหมือนกับดูแลผู้อาวุโสเป็นอย่างดีอะไรประมาณอย่างนั้นแล้วก็ดูเหมือนกับพระองค์ท่านก็เวลา
ค่ะ ดูแล ใช่ใช่
สดับฟังธรรมเนี่ยตั้งอกตั้งใจมากเลย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะก็เป็นภาพที่ทำให้คนเห็นแล้วก็ชื่นใจ
อืม เนี่ยภาพเนี้ย
นะ
นะ
ค่ะ
ท่านแย้มพระสวนเนี่ย ดูแล้วแบบแหมอย่างที่คุณนัญญาบอกชื่นอกชื่นใจจริงๆนะดูท่านเบิกบานมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นี่แหละค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ
ฮะ
ทรงน่ารักมากนะคะ ทีนี้อีก อีกช่วงหนึ่งค่ะ ที่เมื่อวานนี้เนี่ยก็มีประสบนิกรที่ไปเฝ้ารอรับเสด็จเนี่ยก็ได้มีการถ่ายคลิปนะคะเป็นคลิปที่คนเห็นแล้วก็ชื่นใจเช่นเดียวกัน
ครับ อันนี้เป็นการเสด็จส่วนพระองค์
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะว่าในในคลิปเนี่ย พระองค์พาเนี่ยท่านบอกกับพี่น้องประชาชนว่า สมเด็จพระเจ้าทีปังกรเนี่ยเหมือนกับว่าปิดเทอมเป็นวันหยุดนะก็เลยพามาเที่ยวจะมาดูพิพิธภัณฑ์อะไรต่างๆเหล่านี้แล้วปรากฏว่าพอตอนเสด็จออกและเสด็จกลับเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เห็นประชาชน
ค่ะ
เฝ้ารับเสด็จอยู่องค์ท่านก็เดินเข้าไปหาประชาชนนะฮะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนแรกจะเสด็จกลับแล้วนะคะ
ครับ